สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันอีกเช่นเคยนะ วันนี้ทางตัวเกมก็ได้มีการนำกิจกรรมใหม่เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งกิจกรรมนั้นก็คือ กิจกรรมอวยพรปีใหม่นะ ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากทุกคนอะกดเข้าไปในหน้ากิจกรรมกันเลยนะ ในกิจกรรมเนี่ยจะอยู่ในส่วนกิจกรรม แล้วก็อยู่ในส่วนแท็บอวยพรนะ โดยหน้าตากิจกรรมเนี่ยก็มีแค่นี้นะทุกคนคือมันไม่มีอะไรมากนะ โดยวิธีเล่นเนี่ยก็คือให้เราอะกดคัดลอกข้อความ เสร็จปุ๊บก็ไปส่งในแชทโลกนะ เราก็จะได้ของรางวัลมา ก็เหมือนใส่โค้ดเลยนะทุกคน โดยข้อความเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด ห้า ข้อความนะ เนี่ยทุกคนดูตรงนี้จะเห็นว่ามีทั้งหมด ห้า อันนะ เดี๋ยวเราก็ไปกดส่งกันนะ แล้วก็มาดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างอ่ะอันแรกเนี่ยก็จะเป็นประโยคนี้นะทุกคน สิ่งที่ได้เนี่ยก็เกลือนะ <laughs> ได้อะไรเนี่ย โห เกลือมากเลยทุกคน อ่ะลองอีกอันหนึ่ง มีทั้งหมด ห้า อัน อ่ะ ตั๋วสะพายดวงดาวสะพายอะไรได้มาหนึ่งนะ อ่า ต่อไปก็อันที่สาม อ่ะ เป็นตั๋ว ตั๋วแดงใบหนึ่ง อ่า โอเค มีอีกไหม โอเค เป็นหีบเลือกสกิล อันนี้น่าจะเป็นสุ่มนะ เพราะว่าผมลองหลาย ไอ ดี แล้วมันได้ไม่เหมือนกันนะ อ่า โอเค ไม่เหมือนกันเท่าไหร่ เท่าที่ผมรู้สึกเนี่ยก็คือส่วนใหญ่จะเป็นพวกหีบตาเนี่ยเหมือนกัน เออ แต่ว่าตั๋วแดงเนี่ยก็เหมือนกัน แล้วก็ตั๋วสะพายอะไรพวกนั้น ก็เหมือน เหมือน ไม่เหมือนนะ เออ บางทีเป็นตั๋วสีม่วง บางทีเป็นตั๋วสีเหลือง อันนี้จะต่างกันไป แต่ตั๋วแดงได้เหมือนกันทุก ไอ ดี นะ อ่า แล้วก็ของรางวัลบางส่วนเนี่ยก็ได้ไม่เหมือนกัน อย่าง ไอ ดี เนี่ยได้หีบสกิล แต่อี ไอ ดี ก็ไม่ได้แบบนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าอันนี้น่าจะสุ่มนะทุกคน แต่หลักๆเนี่ยมันก็คือมีมูลค่าพอๆกันนะ อ่า เดี๋ยวประโยคต่างๆทั้งห้าประโยคเนี่ย เดี๋ยวผมจะคอมเมนต์ปักหมุดไว้ให้นะทุกคน ใครที่แบบไม่รู้เนี่ยก็ไปกดดูได้นะในคอมเมนต์นะ อ่า ไหนอยู่ไหนนะ อ่า ก็คืออันนี้เนาะ ซึ่งผมคิดว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะน่าจะมีอีกคิดว่านะ เพราะนี่คือ ยี่สิบเจ็ดทับหนึ่ง เนาะ อ่า พรุ่งนี้ก็เป็น ยี่สิบแปดทับหนึ่ง อันนี้ก็น่าจะเปลี่ยนประโยคก็ไปกดรับกันนะทุกคน นี่ก็ข้อความส่งในแชทโลกอวยพรปีใหม่รับรางวัลทันที เนี่ยอวยพรวันนี้คืออันนี้ ก็พรุ่งนี้ก็น่าจะมีอีก เอ๊ะ หรือพรุ่งนี้ก็คือประโยคอื่นในนี้นะ ถ้าใช่นี่ผมว่ามันเกลือมากเลยนะ เพราะว่าของรางวัลคือก็ไม่ได้มีอะไรดี แต่ว่าถ้าดูจากตรงนี้ทุกคนจะเห็นว่ามันมีพวกการ์ดพวกนี้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะเปลี่ยนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่ไปทำเนี่ยแนะนำให้รีบไปทำเลยนะ งั้นวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้ว ขอทุกคนโชคดีไม่เกลือวางแผนอะไรก็เป็นไปตามแผนนะ แต่ถ้าอะไรๆก็ไม่เป็นใจเนี่ยก็ถือว่าซวยแทนผมละกัน ไว้เจอกันใหม่ See you ครับทุกคน